ตื่นเต้นจังเลยค่ะ วันนี้จะต้องเอามาทำละ ยายก็จะเริ่มควักไส้ควัก เม็ดเขาออกนะคะ ควักออกแล้วก็เอาเม็ดเขาอะไรพวกนี้มาล้างทำความสะอาดแล้วก็เก็บไว้เพราะว่าป้าหมวยที่สวีเดนขอค่ะ แล้วยายก็จะเอาส่วนหนึ่งเก็บไว้กับประเทศไทยด้วย นี่ค่ะทำความสะอาดออกมาเสร็จโอ้โหกว่าจะตัดได้นะคะดูก็ทุลักทุเล เปลือกเขาแข็งจริงๆ เนื้อน่ะไม่เท่าไหร่แต่เปลือกเขานะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วแล้วก็เอามาตัดค่ะ ต้องสับนะคะ ตัดไม่ได้ต้องสับ จากนั้นยายก็จะมานึ่งค่ะ ลองชิมดูนะคะว่านึ่งออกมาแล้วจะเป็นยังไง นี่ค่ะยายก็จะนึ่งชิ้นใหญ่หน่อย 20 นาทีนะคะ ตั้งเวลาไปเลยค่ะ จากนั้นก็จะเอามีดจิ้มดูค่ะว่าใช้ได้ยัง เสร็จแล้วมาชิมเลยค่ะ รสสัมผัสคือหวาน นุ่ม อร่อย มันแต่ไม่มากค่ะ อร่อยค่ะ แนะนำเลยนะคะ